เสียงฟ้าร้องก็ไม่มีผล โอ้หมุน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 โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหควันขึ้น เจ็ดโจ รุนแรงเกิน สวัสดีท่านผู้ชม ที่หลงเข้ามานะครับผม วันนี้คุณพี่ไคโรได้เข้ามาในบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สรุปปัญหาก็คือพี่เขาเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็เลยย้ายบ้านเองไม่ได้ คือไม่ใช่ย้ายบ้านเองไม่ได้ หมายถึงเราชวนเขามาอยู่บ้านเราไม่ได้ ประมาณนั้นอะเพราะว่าพอไปลองเลือก ไปลองแบบเขาเรียกว่าอะไรว่า ไปชวนคนอื่นที่มันเป็นวัย young adult ขึ้นไปอ่ะ มันชวนได้ แล้วก็ เรื่องของ mod อู้อุ้ยฝนตกฝนตกฟ้าร้องฝนตกฟ้าร้อง อย่าโดนผ่าตอนนี้นะเฮ้ย กลายเป็นค้างคาว <laughs> ค้างคาวกริวเลยนะ ก็คือมันจะเป็น mod ตัวที่ชื่อว่า วิกวิกอะไรสักอย่างเนี่ย ลงไว้แค่บอกไว้ก่อนว่า ลงไว้แค่ตัว mod เต็ม แล้วก็พวก body อ่ะ ก็คือ มันจะเป็นลบมันจะพ่วงกับลบเซนเซอร์มานะ แล้วผมก็เซตนู่นเซตนี่ไว้หมดแล้ว ให้มัน <laughs> ไม่ late จนเกินไป ผมไม่ได้ลงแอนิเมชันอะไรมานะ โอเค คราวนี้ เรื่องของเตียงนอน <laughs> เห็นไหม ผมขออยู่ไกลๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเหลือง ทีนี้ที่ผมจะพูดคือไคโลเนี่ยไม่ต้องนอน เป็นแวมไพร์เนี่ยไม่ต้องนอนนะ แต่อย่างน้อยก็ควรจะมี อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโลงให้หน่อยอ่ะ สำหรับ เรื่องของ พลาสมาหรือเลือด ที่คุณไคโลต้องการเราก็มีไอตัว ต้นไม้อยู่แล้วเนาะ ส่วนอีเนี่ย อีนี่คือพวกชอบถ้ำมอง <laughs> มันจะเป็นตัวละครสุ่มมานะ ไปละเรียบร้อย เอ้า อะไรของมึงเนี่ย อยู่ดีๆก็ลบทีหน้า ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โดนจับได้ โดนจับได้ เฮ้ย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 ทะเลาะกันแล้วเว้ย เฮ้ย อ้าวอ้าว ตบไปแค่นี้นะ ตบกันแค่นี้เหรอ คือเขาเห็นพอดีก็เลยวิ่งมาตบ <laughs> วิ่งมาใส่ซะ เราอัพ skill ให้ไคโลกัน Eternal Welcome สามารถ unlock door ได้ Bat Form เอามาก่อนเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอะ Detect Personal อันนี้จะเป็นอ่านใจอ่านความเขาเรียกว่าอะไรว่า เอ้า ได้แค่นี้เหรอ โอ้ยนี่ใช้3เลยนี่หว่า สำหรับไคโรจะโตในอีก 37 วัน ก็เป็นแวมไพร์ก็ไม่ได้ อายุยืนเลยขนาดนั้นนะ แล้วไอโซ่ล่ะ ไอโซ่อีก 25 วันก็ ก็ใช้ได้ เป็นวัยรุ่นถือว่าโตไวนะฮะ ไคโรนี่จะมาสาย active หน่อย ไปวิ่งซะ ไปวิ่ง โอ้ย ฝนตกหนักแบบนี้น่ากลัวนะฮะ ฝนตกแบบนี้โคตรน่ากลัว วิก เฮ้ย มี wig store ด้วยเหรอ แล้วไอ้ mod นี้มันช่วยอะไรอ่ะ ไหนลองหน่อย ลองหน่อย นี่เหรอ แค่นี้เหรอ คืออะไรบ้างเนี่ย มันเป็น แชมพูฆ่า อะไรอ่ะ แชมพูขจัดรังแคป่ะอันนี้ แครบบี้บัค อ๋อ อ๋อ โอเค มันคือโลน มันคือโลน เหมือนเหาตรงฮามอยป่ะ <laughs> อันนี้คือยาฆ่าโลนเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย คายาพัดบุ๊กบ็อก คืออะไรวะ มันคืออะไรวะ คอมเพพัด อ๋อ เคมเทนปอนนั่น คือเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> โกเต็กอะ <laughs> โกเต็ก เรียกโกเต็กเหรอ อันนี้คืออย่างวะ แว็กปะเนี่ย อันนี้คือที่แว็กปะ organic cotton ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็น cotton bud เหรอ ไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้ pill box ยาคุมกำเนิด <laughs> pill control birth control pill ยาคุมกำเนิดเนาะ อันนี้ chill pill chill pill คืออะไรวะ ยาอะไรอะ unwanted mood swing and pain syndrome ยาอะไรวะ ยาแก้ปวดเมนเหรอ ใช่ไหม อันนี้คือยาคล้ายๆพอนสแตนป่ะ น่าจะยาแก้ปวดเมนนะอันนี้ อันนี้ถุงยาง คอนดอม อันนี้ <laughs> คำนี้ง่ายมาก ได้กี่อันเนี่ย 21 อัน <laughs> โอ้โห 21 อันเลยเหรอ อันนี้น้ำมันมวย <laughs> น้ำมันมวยทาขา น้ำมันหมาทาอะไร ใช่ไหม อันนี้ เออ ใช่แหละ โอเค ไหน มันบอกว่าให้ work out หรือไม่ก็ jogging แต่ตอนนี้ ตอนนี้คือไฟไหม้ <laughs> เป็นแวมไพร์ไฟไหม้ heat wave โอ้อากาศร้อนจัด อ๋อนี่ไงได้แล้ว แล้วก็ โอ้ได้มา50เอง 50เองเหรอ น้อยจัง Exercise Demon อันนี้ขั้นต่อไป Fitness Level 4 สบายสบาย Push the limit อ๋อ push limit ตอนที่อยู่ในอารมณ์แบบ อะดรีนาลีนพุ่งอ่ะ อันนี้คืออะไร มี อ๋อ มีเครื่องออกกำลังกายเป็นของตัวเอง2อย่างขึ้นไป นี่คือสร้างเล่นเครื่องนี้คือสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เฮ้ยเป็นแวมไพร์ก็ต้องแรงเยอะดิ เป็นแวมไพร์ต้องแรงเยอะ แต่คอมกูไม่แรงเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มนุษย์ล่องหนมาอีกแล้ว มันเป็นเสื้อตัวไหนวะ ไอเสื้อที่มันล่องหนเนี่ย แล้วคุยกันเฉย ไปต่อยมวยหน่อยไหมไปต่อยมวยหน่อย โอ้ยนางโอ้นางต้องการอาหารว่ะ นางหิว หิวมากด้วยกินไปก่อนกิน เดี๋ยวกินนี่นะ อึกอัก อือกกิน เรียบร้อย ได้แค่เนี้ย มากัดคนอื่นหน่อยดีกว่า สวัสดี แล้วก็แล้วไงต่อ Talk about fighting ไม่ ขอดูดเลือดหน่อยสิ โอ้ผมออกมาข้างนอกแล้ว <laughs> อันนี้สะกดจิต สะกดจิตกินเลือด กินเลือดแบบอึกอักอึกอักเลย
Paza. Yemful?
ได้ไหม ได้ไหม แปลงร่าง ได้ด้วย ได้ด้วย อึก เรียบร้อย กินเสียงดูดเลือด อร่อย เสียงดูดเลือด มือมันจะดูดเสร็จเนี่ย หมดยัง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพอแล้ว เขาก็ตายหรอกมึง ไง สลบเลย <laughs> สลบเลยคุณพี่ โอ้ขอโทษ ไม่คิดว่าจะดูดเยอะขนาดนั้น ไปอาบน้ำหน่อยดิ อาบน้ำ อาบอันไหนวะ อันนี้ <laughs> บัง <laughs> ไม่เราจะไม่ให้ดู <laughs> ลงไว้แต่ไม่ได้ให้ดูเข้าใจเคเปล่า บางคนก็นะ เอาไกลๆก็พอเห็นอะไรไหม เห็นอะไรปะเปลี่ยนเสื้อโอเคเปลี่ยนกลับเร็ว เปลี่ยนกลับ เปลี่ยนเสื้อ กลับเป็นเสื้อปกติ โอเค อย่า ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยงนะพอตัวซิมเยอะแล้วแม่งก็ยิ่งกระตุกนะฮะเรายิ่งผมลงม็อดมาด้วยอ่ะมันก็ยิ่งกระตุกกว่าเดิมเฮ้ยนี่คือแวมไพร์จะไม่มีเงา มันก็จะไม่มีเงาสะท้อนในกระจกด้วย เรามีเงิน10,000นะตอนไคโลย้ายมาผมเอาตังค์จากวลาดมา 5,000 <laughs> เราน่าจะใช้ตังค์ตัวเนี้ยเพื่อที่จะสร้างห้องใต้ดิน ไม่ก็ทำชั้น2ขึ้นมา ผมว่าทำชั้น2ด้วย แล้วก็ทำชั้นใต้ดินด้วยดีกว่า part นี้อาจจะเป็น part สร้างบ้านก็เป็นได้ ถ้าให้ผมคิดนะถ้าเกิดว่าจะขยายบ้านเนี่ยเราต้องคำนึงถึงบิลภาษีที่จะตามมา ยิ่งของเรามีเยอะเราก็ยิ่งโดนเรียกเก็บเยอะ เอาชั้น2ก่อนถ้าเป็นบันได ก็ควรจะอยู่ เนี่ยตรงทางเดินผมว่าได้อยู่นะ เอาตรงนี้ออกเอานี่ออก แล้วก็เอาบันได อยู่หมวดไหนวะ หมวดนี้ปะบันได ใช่เปล่าเนี่ย <laughs> ใช่เปล่าเนี่ย บันไดวนไม่มีเหรอวะ บันไดวนไม่มีเหรอ เนี่ย ถ้าวางอย่างนี้ โอเคย้ายชั้นห้องนอนไปชั้น2คุณแม่ถึงจะไม่ต้องนอนแต่ผมว่ายังไงคุณแม่ก็ต้องมีห้องนอนไว้ คือมีไว้เฉยๆอ่ะ <laughs> มีไว้เฉยๆแค่นั้นแหละ ห้องมันทำบันไดวนยังไงวะ นี่ปะอันนี้ปะ เนี่ยอย่างนี้เหรอ มาทำอย่างนี้เหรอ มันบันไดวน วนมาอย่างนี้ <laughs> ได้เหรอวะเนี่ย บันไดวนไง เดี๋ยวผมลองทำบันไดวนหน่อย มาทางนี้ ขึ้นไปอีก ขึ้นไป วนมาทางนี้ ไปทางนู้น อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ไปอีก เนี่ยอันนี้คือวนแล้วนะ นี่คือวนแล้วนะ หมุนอีกได้ไหมเนี่ยหมุนอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้ขึ้นไปอีกได้ไหมไม่ได้อ๋อเดี๋ยว ขึ้นไปอีก ขึ้นอีก ไม่ได้แล้ว อันนี้น่าจะวนสุดละ วนแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่มีอ่ะผมอยากได้บันไดวนว่ะ อันนี้เอางั้นเอา นี่บันได100โอ้มีหลายราคาซะด้วย อยู่บันไดสีน้ำตาลแล้วกัน ผมชอบสีไม้ๆหน่อย แล้วก็หมุนไปทางนี้ ขยับไปอีกได้ไหม ขยับมาตรงนี้ไม่ได้เหรอ Insect Loop อันนี้ อะไรมันติดหลังคาไปเหรอนี่คือติดหลังคาใช่ไหม ถ้าจะทำชั้น2ทุบหลังคาทิ้งก่อน ทุบหลังคาทิ้ง ดูหน่อยนะ ตรงนี้ถ้าติดหลังคาเกิน ตอนนี้น่าจะย้ายได้ละ โอเค นี่อย่างนี้ แล้วก็ราว อันไหนวะอันไหนคู่กันวะ อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่ ราวอันนี้จะเป็น ladder like stairway ไหม มัน อันไหนวะ ladder like stair อันนี้เหรอนี่ปะ น่าจะอันนี้นะ ก็เข้ากันอยู่อะ ก็เข้ากันอยู่มีไฟให้ด้วย โอเคเอานี้ก็ได้ ต่อไปชั้นสอง ชั้นสองต้องทำหลังคาเอ้ยต้องทุบหลังคา ทุบตรงนี้ ต้องปูพื้นก่อน ลองตีเป็นกำแพงออกไปเลย ได้ไหมได้ดิแค่ตีกำแพงก็ได้แล้ว นั้นก็เอาอันนี้ออก เสร็จแล้วก็ ถ้าเกิดว่าตีออกมาอีกนิดนึงอ่ะ เนี่ย ตีออกมาประมาณเนี้ย จะดูดีขึ้นไหม อ่ะ ไม่สิไม่ต้องจริงๆไม่ต้องตีออกมาก็ได้นะ นี่ผมจะเอาแค่พื้นนี่หว่า เนี่ย ประมาณนี้ จากนั้นปักเสา ต้องปักเสาลงไปเพื่อความสวยงามสวยงาม ผมว่าเอาเป็นอันนี้ดีกว่า เสาหกเหลี่ยมใช่ไหม แต่มันก็มุมไปนะมุมเกินไป เอาสีดำ จากนั้นล้อมรั้ว ล้อมรั้วด้วย มันจะเป็นรั้วแบบไหนดี รั้วข้างบน รั้วบนระเบียงอ่ะ ผมจะตีเป็นระเบียงนะตรงนี้ รั้วแบบ อันนี้เหรอ ก็ได้นะ ผมว่าอันนี้แหละ อันนี้แหละดีละ เอ๊ะอันเดียวกันวะเนี่ย คนละอันนี่วะอันไหนวะ อันนี้ อันนี้ดิ โอเค นี่ ชั้น2 ตรงนี้จะเป็นระเบียง แล้วเราก็ตีกำแพง ตรงนี้เราตีมาเลย ตีปิดมาเลย โอเค จากนั้นเราควรจะมีหลังคาตรงนี้ นิดหน่อย เป็นหลังคา หลังคาบ้านมันจะได้ไม่ดูแบบ สูง สูงแบบสูงตรงๆเลยอะ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ตีแค่นี้พอ ปักหลังคา ปักหลังคาเลย ปึ๊บ ครบยัง เป็นห้องแล้วเนาะ เป็นห้องแล้ว ทีนี้ปักหลังคา หลังคาทำยังไงวะ หลังคาทำยังไงวะ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ มันหมุนยังไงเนี่ย ไม่ใช่ดิ อ่ะ ถ้าวางหลังคาตรงนี้ หมุน หมุน ขยับ มาตรงนี้ เลื่อนออก เลื่อนมา เอาอีก สูงขึ้น ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ดิ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ <laughs> งั้นผมว่าทำหลังคาข้างบนก่อนดีกว่า หลังคาข้างบนตอนแรกมันก็จะเป็นตัวทรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างบน ขึ้นมาตรงนี้ ขยับ ออก ขยับ ขยับขึ้น ขยับขึ้นไป ตรงนี้ โอเค แล้วก็ ออกมา ซ้ายขวา ประมาณนี้ ขึ้นนิดนึง ขึ้น ขึ้นดิ ขึ้นดิ ปล่อยขึ้นไง นิดเดียว โอเค แล้วก็ เอาแหลมลงมานิดนึง ดีป่าวะ เอาแหลมลงมีดีป่ะเนี่ย หรือว่าไม่ต้องเอาแหลมหรอก มันก็ไม่สวยอะ ถ้ามีแหลมลงมานิดเดียวอะอยากได้นิดเดียวอะแต่มันมาซะเยอะเลยดูดิ ผมว่าประมาณนี้ก็ได้ หลังคา นี่หลังคาบ้าน <laughs> มันเหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะ ถือว่าเท่ไปอีกแบบปะวะ ไม่ได้หลังคาเราแล้วหลังคาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าผมว่าเพดานมันเตี้ยไปปะวะ ใช่ปะมันเตี้ยกว่าชั้นหนึ่งปะ ผมว่าเพดานมันเตี้ยไปเว้ย ขยายหน่อย เอา แล้วมึงขึ้นหมดเลยเหรอ ไม่ อะไรเนี่ยกลายเป็นห้องกลายเป็นบ้านกูเป็นอะไรแล้วเนี่ย บ้านใต้ดิน อันนี้คือ พื้นซุดเหรอ บ้านซุดนะ ซุดไม่ใช่เทพนะ บ้านซุดลงไปเลย ขอแค่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวฮะ ตรงไหนตรงไหนขึ้นกันแน่ ไม่ใช่ กูจะเอายกเพดานขึ้นน่ะ ให้กำแพงมันสูงขึ้นน่ะ ลงไปอีกลงไปอีก ผมต้องทำยังไงวะเนี่ยไออันนี้ปะ medium wall นี่ medium wall แล้วหลังคาเราสูงขึ้นด้วยปะ ลองดูดิ โอเคนี่ ให้หลังคาเราสูงขึ้นด้วย โอ้ว่าเพดานมันเตี้ยไป ตังจะพอทำห้องใต้ดินไหมเนี่ยแต่ห้องใต้ดินไม่ต้องทำหลังคาเนาะ น่าจะ สบายกว่าน่าจะใช้ตังค์น้อยกว่าทาสี วอลเปเปอร์กระเบื้อง แล้วก็หิน ปกติเราก็จะเป็นแผ่นไม้ปกติป่ะ ไม่ค่อยชำนาญเรื่องการทาสีบ้าน <laughs> เรื่องการตกแต่งบ้านเท่าไหร่ ขอสีเรียบๆไม่ได้เหรอ เรียบๆเลยอ่ะ เนี่ยเรียบๆอย่างเงี้ย อู้เดี๋ยว นี่ก็เรียบนะ ดู ธรรมดาธรรมดา จัดไป ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วประตูกูหายไปไหนแล้วเนี่ย ประตูกูล่ะ <laughs> มันขโมยประตูผมไปอ่ะ ซื้อใหม่วะเนี่ย เอาประตูกูไปได้ เอาประตูไปซ้ายนะ ประตูกู ประตู เอ้า อย่างวะ เนี่ย ดูดิ มันเอาประตูผมออกอ่ะ เนี่ย ทำไมอ่ะ คือทาสีต้องเอาประตูออกด้วยเหรอ ทาสีเนี่ยทาสีแล้วเอาประตูออก เอาประตูออกเพื่อ อย่างวะ เอาวอลเปเปอร์แตะแปะวอลเปเปอร์ก็ไม่ได้อีก เนี่ย ทาเป็นห้องก็ไม่ได้ ลองตีกำแพงเพิ่มดิ แต่แปะตรงนี้ได้นะครับแปะข้างๆอะได้ ผมลองตีกำแพงเอา ก็จะประมาณนี้ปะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่จะเป็นห้องนอน มันก็เล็กอยู่นะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรง เดี๋ยวนะ ห้องน้ำก็อยู่ข้างหลัง ตรงนี้ ไม่ ห้องน้ำต้องเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ออกมาทางนี้ อ่ะ แล้วก็ กินตรงนี้ไป อ่าฮะ กินตรงนี้ไป คือที่ผมคิดไว้อ่ะ มันจะเป็นห้องขวาจะเป็นห้องน้ำ ห้องซ้ายจะเป็นห้อง ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า สำหรับคุณผู้หญิงอ่ะ พอนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นประตูข้างในจะต้องสูงหน่อย ประตูแบบนี้ไหม ไม่ ผมว่าไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ ต้องเป็นประตูปิด ประตูแบบปิด ซึ่ง ในหมวดนี้ไม่มีเลยนะ อ่ะ อันนี้ โอเค จัดไป อันนั้นก็ไฟในห้องน้ำ ห้องน้ำใช้เหมือนกันได้เนาะ ใช้ไปเถอะ ตรงนี้ด้วย ไอ้ตรงนี้เอาเป็นไฟ ตรงนี้ต้องไฟเยอะๆหน่อย เป็นไฟติดผนัง ตรงนี้ แล้วก็ตรง นี้ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน ตรงนี้ก็เอาเป็นอันนี้ปะ ไม่ อันนี้เหรอ ไม่ อันนี้อ่ะ ไม่ มันจะมีไฟอะไรเยอะแยะ นี่ นี่ไหม โอเค ทำไมมันสว่างจังวะ เข้ามานี่แสบตา ห้องแต่งตัวต้องมาก่อนครับ กระจก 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 ไม่ กระจกต้องเต็มตัว นี่ กระจก กระจกอันใหญ่ อันใหญ่ๆเลย อ่ะ แบบนี้ แล้วก็จะมี ตู้เสื้อผ้าอันใหญ่ๆโอ้ยตังจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> ตังจะหมดแล้วมัวแต่แต่งหาอะไรก็ไม่รู้ ระเบียงก็ออกไม่ได้อะไรวะเนี่ย อ่ะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเอาไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้ไหม นี่ตรงนี้ อ่าฮะ โอเค พอแค่นี้เลยดีไหม เราควรผมว่าควรพอแค่นี้ ก่อนที่อะไรอะไรมันจะหนักหนา ตังเหลือ900แล้วเนี่ย อัปเกรดบ้านชั้น2เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเดี๋ยว <laughs> ประตูหาย ประตูหายโอเคขอโทษขอโทษน้องขอโทษ เผลอขังไว้ในห้องซะละ โทษทีโทษทีนิสัยเก่ามันตามมาด้วย เอาเป็นประตู สีเทาอะ โอเคโอเคขอโทษขอโทษ เผลอขังไว้ในห้องซะงั้น มาดูน้องกัน มองจากระยะนี้น่าจะ ไม่ค่อยเห็นเลยมาก อย่าซูมเข้าไปแล้วกัน แต่ผมว่าฝนตกแบบเนี้ย แล้วน้องเป็นวัยรุ่นน้องอาจจะไม่น้องไม่เคยผ่านผู้ชายมาเลย จริงๆผมว่าน่าจะถึงเวลาแล้วแหละ น้องจำเป็นต้องหาประสบการณ์ละ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย โอ้วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เข้าข้างในแล้ว มาสิมาสิข้างในมาข้างในข้างในแคบดีโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยามฝนตก มึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมรุนแรงกันจังอะครั้งแรกเลยเนี่ย เสียงฟ้าร้องก็ไม่มีผลโอ้หมุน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 โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหควันขึ้น เจ็ดโจ้ รุนแรงเกิน ครั้งแรกผ่านไป จริงๆเขาอาจจะแค่จูจีกันเฉยๆก็ได้ อาจจะไม่ได้ทำอะไรกันขนาดนั้นหรอก ใช่ไหม อย่าไปคิดเยอะครับอย่าไปคิดเยอะ โอ้จูบซอกคออ้าวยังไงล่ะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาขยายบ้านนิดหน่อย นิดนึงแค่ชั้น2กับเงินอีก10,000 กว่าบาท ไม่คิดว่าจะใช้งบเยอะขนาดนี้นะ คลิปหน้าจะทำอะไรต่อ ใครสนใจติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบอ่านนิยายผมมีนิยายแต่งเอง ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ